ที่มี ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุ ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ เข็มแรกก็สามารถติดต่อทางอบจ.นะครับ เราจะมีบริการฉีดให้ถึงบ้านนะครับ และ ลูกๆหลานๆที่มีผู้ป่วยผู้สูงอายุ ที่ยังไม่ได้ฉีดติดต่อได้ที่อบจ.เลยนะครับ ผมขอบอกได้เลยนะครับว่า อันตรายมากๆสำหรับผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ แต่ถ้าผู้ฉีดวัคซีนแล้วตอนนี้ ไมครอนไม่อันตรายครับ เป็นสัก 3-4 วันก็หาย แต่ถ้ายังไม่ฉีดเป็นอันตรายลงถึงปอด สถิติตอนนี้ผู้ที่ตายด้วยโควิดตอนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ก็ขอวิงวอนพี่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มีญาติพี่น้องที่ยังไม่ฉีดวัคซีน ก็ขอให้มาติดต่อทางอบจ.หรือว่าสาธารณสุขจังหวัด มาฉีดวัคซีนได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนำวัคซีนทางเลือก MODERNA เข็ม 1 และเข็ม 2 มาฉีดให้กับผู้ป่วยเรื้อรังติดเตียงถึงบ้าน เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 เวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกา นายปรีชาพัฒน์ ขรรค์วิไลกุล สมาชิกสภาอำเภอเมืองเขต 10 นางอุษาสุขประเสริฐ สมาชิกสภาอำเภอเมืองเขต 2 นำทีมแพทย์จากโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต โดยแพทย์หญิงโชตินุช ตังกบดี แพทย์เวชศาสตร์ทั่วไปโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต และพยาบาลโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 เชิงรุก เข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ให้แก่ประชาชนตามเงื่อนไข ในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางไปรับวัคซีนด้วยตนเองที่ศูนย์ฉีดวัคซีนฟรีได้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ในเขตพื้นที่ต่างๆทั่วเกาะภูเก็ตจำนวน 14 ราย ตามโครงการอบจ.ภูเก็ตห่วงใยประชาชน เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งคณะผู้บริหารอบจ.ภูเก็ต เชื่อว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา ตามนโยบายของนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต
สำหรับที่นี่ก็เป็น ผู้ป่วยติดเตียงคนหนึ่งผู้สูงอายุ2นะครับ ทีนี้ ความเข้าใจของ ชาวบ้านคือว่าไม่ออกไปไหนแล้ว ไม่ต้องฉีดวัคซีนนะที่ว่า คือไม่ได้สัมผัสข้างนอกคงจะไม่เป็นอะไร แต่ผมก็ได้มาอธิบายความว่า ลูกหลานๆเนี่ยจะมาติดและเป็นอันตรายนะตอนแรกเขา ไม่ยอมฉีดอะพูดง่ายๆนะ ไม่ยอมฉีดทำยังไงก็ไม่ยอมฉีดตอนหลังมาอธิบายฟังนะครับ ถ้าไม่ยอมฉีดมันอันตรายมากๆไอ้โควิดนี้ ถึงตายได้ถ้าไม่ฉีดนะเลยผมจะทำเรื่องไปทางอบจ.ให้ลงมาพื้นที่มาฉีดให้โดยประสานทางอบจ.ภูเก็ตนะโรงพยาบาลอบจ.พามาฉีดถึงบ้านให้เป็นที่เรียบร้อย
ก็ขอให้ ประชาชนนะคะของคนจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ถ้าสมมติว่าท่านใดที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็แจ้งทางสจ.เขตนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็ลงในแอป นะคะ แล้วก็เพื่อจะลงเข้าฉีดวัคซีนนะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ ถ้าเราไม่ฉีดเนี่ยก็คืออันตรายถึงปอดแล้วก็ โอกาสที่จะรักษาหายก็มีน้อยนะคะ ก็ขอให้ประชาชนทุกคนได้ตระหนักถึงวัคซีนนะคะ ที่มีในของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ได้ติดต่อกับสจ.แต่ละเขตนะคะ เพื่อลงทะเบียนรับวัคซีน
หากประชาชนท่านใดอยู่ในเงื่อนไขที่กำหนด ทางอบจ.ภูเก็ต ยินดีดูแลประชาชนทั้ง 3 อำเภอ ในจังหวัดภูเก็ต โดยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต โทร 1131 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.
ก็วันนี้ได้ออกมาฉีดวัคซีนให้กับคนไข้ติดเตียงนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปฉีดวัคซีนได้จำนวน 14 รายนะคะ ก็ส่วนใหญ่ทั่วไปหลังจากที่เราเริ่มโครงการนี้มาสักพักแล้วนะคะ ก็ คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร หลังจากฉีดเนี่ยก็ ไม่มีผลข้างเคียงที่รุนแรง ส่วนใหญ่เป็นแค่เป็นไข้นะคะ ก็การรักษาดูแลโดยทั่วไปก็ให้พักผ่อนนะคะ งดการ ออกทำกิจกรรม ซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำกิจกรรมกันไม่ไหวอยู่แล้ว ก็เป็นคนไข้ติดเตียง ก็ดูแลทั่วไปก็จะให้ลูกหลานนะคะ ให้ยาพารานะคะ แล้วก็อาการก็จะดีขึ้นภายในวันถึง2วันนะคะ หลังจากที่เราเริ่มฉีด MODERNA ตามบ้านนะคะ ให้กับคนไข้เนี่ยก็ในโครงการนี้ก็ยังไม่มีผู้ป่วยที่มีปัญหาหรือว่าแพ้วัคซีนค่ะ